สวัสดีครับเพื่อนมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูเมนูอาหารเช้าอีกแล้วครับ นี่ครับ เป็นเกาเหลาครับ นี่เกาเหลาป๊อกๆครับเกาเหลาหมูแดงต้มยำครับนี่ แล้วก็มีปิ้งไก่ข้าวเบือครับ นี่ ที่บ้านขายนะครับ แถวบ้านไม่ใช่ที่บ้านแถวบ้านครับ แล้วก็มีไข่ต้มครับ วันนี้ ง่ายๆมีผักสลัดแค่นี้นะครับ วันนี้อาหารเช้า ข้าวเหนียวครับวันนี้ อากาศหนาวกลับมาแล้วครับ ที่เพชรบูรณ์ มาเพื่อนผมชิมให้ดูครับ เริ่มจาก นี่ก่อนเลย ชิมน้ำเกาเหลาก่อนเลย อืม อืม อืมได้ นี่ไก่ย่างข้าวเบือ เงียบต้องเงียบต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้เลยนี่ อย่างนี้เลย <laughs> สีเป็นไงครับสีสัน ไป อืม รสชาติเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน อืม อืม ไข่ต้ม นี่ ปาดอย่างนี้ มาเมื่อครับตักข้าวกินพร้อมกันครับ อืมรูดเลย รูดน้ำเครื่องนี้เลย อืม อืม อ่า อืม ง่ายๆครับวันนี้กับข้าว โอเคครับเพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับขอทุกคนทานข้าวเช้าให้อร่อยทุกบ้านนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ